ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลอดนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกุมภ์ประจำเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและตอนนี้นะครับนะเรามีผู้ติดตามถึง สองแสน นะครับ ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกด Subscribe นะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินกระดุมพระเนาะรายได้นะครับนะอะไรที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทองเกี่ยวเรื่องของกระแสเงินสดนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไป ถือว่าเกี่ยวเรื่องของการเงินต้องยกให้เขาเลยนะฮะอีกภพเรือนหนึ่งในราศีธนูเราจะเรียกว่าภพราพะที่แปลว่าง่ายๆ สะดวกสบายราบรื่นนะครับนะช่องทางในการหาเงินหาทองนะครับไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาได้มาเอง ก็ต้องบอกว่าจะเป็นในเรื่องของความโชคดีต่างๆเนาะก็ถือว่าโอเคเอาละแน่นอนนะครับตั้งแต่วันที่สิบเก้าเมษายนปีหกหกนะครับเจ้าเรือนการเงินได้ตำแหน่งราชาโชคโอ้โห <laughs> นะก็แสดงว่าการเงินนะครับเราจะสะดวกโยธินนะครับจะเกิดจากการติดต่อการเข้าหานะครับผู้หลักผู้ใหญ่โดยใช้ความรู้ความสามารถความชำนาญการพิเศษอะไรของเราก็ว่ากันไปดาวพฤหัสเป็นดาวปัญญาดาวความรู้ลึกรู้จริงนะครับนะนั่นหมายถึงว่าคุณเอา ความรู้ความสามารถของคุณเนี่ยไปแลกเงินแลกทองเพื่อเข้าไปสังคมเพราะว่าการเงินเนี่ยอยู่ในเรือนสหชาติและเป็นแบบดาวพฤหัสนะครับก็ต้องใช้ความรู้ของเราเนี่ยแหละไป support ทำนู่นทำนี่มันจะทำให้เราเกิดเงินเกิดทองเกิดรายได้แน่นอนการเงินการทองอยู่ในเรือนสหชะก็แสดงว่าเราต้องทำบางสิ่งบางอย่างนะครับให้สังคมนะครับตอบโจทย์เรานะครับนะอาจจะชอบสินค้าเราอาจจะชอบผลิตภัณฑ์เราหรืออาจจะชอบไอเดียจินตนาการเราอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับนะหรือบางคนเนี่ยกระดุมพระไปอยู่ในเรือนของสหชะนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ผลักดันสนับสนุนเต็มที่ก็ได้นะครับนะอีกภพเรือนหนึ่งลาภะนะ ลาภะไปสหชะนะครับแปลว่าอะไรที่มันง่ายๆราบรื่นนะครับสหชะก็แปลว่าเพื่อนสนิทสนมก็ได้เพื่อนสนิทสนมแบบดาวพฤหัสอาจจะสนิทสนมกับหัวหน้างานนะครับหรือคนที่สามารถผลักดันเราเรื่องของหน้าที่การงานมีความสนับสนุนนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่รักใคร่เอ็นดูอ่าก็จะเป็นช่วงที่ชาวราศีกุมเนี่ยนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์จะรักใคร่นะครับไปติดต่อประสานงานเนี่ยนะครับให้เราเข้าแบบเป็นขั้นเป็นตอนให้เกียรติเขาจะไปเจรจาจะไปทำนู่นทำนี่ยังไงต้องอ่อนน้อมถ่อมตนเพราะผู้ใหญ่เนี่ยนะเขาจะชอบนะครับคนที่รู้จักกาลเทศะนะครับรู้จักเอ่อเขาเรียกว่าอ่อนน้อมถ่อมตนอะไรเงี้ยผู้ใหญ่เขาจะชอบนะแต่ถ้าเกิดเข้าไปแบบโหแข็งก้าวร้าวอะไรเงี้ยเรียบร้อยจบผู้ใหญ่ไม่เอ็นดูนะอันนี้นะครับเป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังนะครับนะก็เป็นทริคนะครับถ้าเราอยากประสบสำเร็จเนี่ยยังไงก็นะครับเข้าตามตอกออกตามประตูดีที่สุดนะครับยกมือไหว้สวยๆนะครับได้ใจแน่นอนนะอะไรประมาณนี้นะครับนะก็ถือว่าโอเคนะ เอาละดาวพฤหัสบดีนะครับอยู่ในราศีเมษนะได้ตำแหน่งนะครับราชาโชคเป็นโชคของราชานะครับนะจุดที่ให้คุณกับดวงชะตานะครับจะเป็นในช่วงของวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสี่เราจะเข้านวางปูเอกจะทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าเฮงถือว่าปังถือว่าดีเยี่ยมนะครับนะหลังจากนั้นนะครับตั้งแต่วันที่สิบห้าจนถึงสิ้นเดือนเลยก็เข้าฤกษ์ดีเข้ามหัตถโนแห่งฤกษ์ฤกษ์เศรษฐีใหญ่นะครับก็ถือว่าดาวพฤหัสให้คุณเต็มที่เลยสำหรับนะครับชาวราศีกุมในช่วงของเดือนนี้นะครับนะ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ตรงนี้อีกยาวนานเลยนะแล้วก็ได้ตำแหน่งที่ดีเยี่ยมเลยนะครับนะเราจะเรียกว่าได้ตำแหน่งอุดมนระเกณฑ์นะครับก็ยินดีด้วยกับชาวราศีกุมเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องการติดต่อเรื่องโชคลาภอะไร ก็สุดแท้แต่นะประสบผลสำเร็จนะครับ ในรอบหนึ่งปีเลยนะครับถือว่าดีเยี่ยมนะเอาล่ะต่อไปเรามาดูกันต่อนะฮะ